บนโลกใบนี้มีเมืองหนาวอยู่มากมาย แต่มีอยู่แห่งหนึ่งที่ความหนาวของมันไม่ได้แค่ทำให้ตัวสั่น แต่มันทำให้ทุกลมหายใจเหมือนจะกลายเป็นน้ำแข็งทันที ที่นี่คือยาคุตสค์ในรัสเซีย เมืองที่ได้รับฉายาว่าหนาวที่สุดในโลก อุณหภูมิติดลบกว่า-50 องศาเซลเซียสคือเรื่องธรรมดา และบางวันหนาวพุ่งลงไปถึง-60 องศาเซลเซียส
ยาคุตสค์ตั้งอยู่ในไซบีเรีย หนึ่งในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศรุนแรงที่สุดบนโลก พื้นดินส่วนใหญ่เป็นเพอร์มาฟรอสต์หรือดินที่แข็งเป็นน้ำแข็งตลอดทั้งปี ดวงอาทิตย์ขึ้นช้า และแสงในฤดูหนาวมีเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทำให้ทั้งเมืองอยู่ท่ามกลางความมืดและความหนาวแบบสุดขั้ว
ที่นี่การออกนอกบ้านต้องมีการเตรียมตัวเหมือนไปสำรวจขั้วโลก คนต้องใส่เสื้อ 4-5 ชั้น รองเท้าหนา ถุงมือ2ชั้น และผ้าปิดหน้าเพื่อป้องกันลมเย็นที่แรงจนบาดผิว เพียงไม่กี่นาทีที่ยืนข้างนอก มือจะเริ่มชา ขนตาจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง และลมหายใจทุกครั้ง จะกลายเป็นไอขาวพุ่งออกมาแบบเห็นได้ชัด
ในตลาดของยาคุส คุณจะไม่เห็นตู้แช่เย็นมากนัก เพราะสภาพอากาศที่นี่ทำให้ปลาและเนื้อแข็งเป็นหินตลอดทั้งวัน อาหารพื้นเมืองเช่นสโตรกานินาคือปลาดิบแช่แข็งที่ถูกหั่นบางๆแบบน้ำแข็ง เป็นเมนูขึ้นชื่อในพื้นที่หนาวจัดแบบนี้
รถยนต์ในยาคุตสค์แทบทุกคันต้องติดเครื่องไว้ตลอดฤดูหนาว เพราะถ้าปิดเครื่องเมื่อไหร่ ความหนาวจะจับจนเครื่องยนต์แข็งเป็นน้ำแข็ง และสตาร์ทไม่ติดอีกเลย หม้อน้ำแข็ง น้ำมันข้นจนไม่ไหล ยางรถยนต์แข็งจนเกาะถนนไม่อยู่ นี่คืออุปสรรคในชีวิตประจำวันของผู้คนที่นี่
แม้จะหนาวโหดขนาดนี้ แต่ยากุสคือพื้นที่ที่อุดมไปด้วยทรัพยากร โดยเฉพาะเพชร ที่นี่ผลิตเพชรกว่า 20% ของทั้งโลก จึงกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสำคัญของรัสเซีย และนี่คือเหตุผลว่า แม้สภาพอากาศจะโหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก แต่ผู้คนมากมายก็ยังเลือกที่จะใช้ชีวิตที่นี่ ยากุส เมืองที่แข็งแกร่งพอๆกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในมัน
การสร้างบ้านในยากุสไม่เหมือนที่อื่นบนโลก เพราะพื้นดินเป็นเพอร์มาฟรอสต์ที่แข็งตัวตลอดปี การสร้างสิ่งปลูกสร้างลงบนดินที่ละลายเมื่อเจอความร้อน คือความเสี่ยงที่อาคารจะทรุดตัวได้ ที่นี่บ้านส่วนใหญ่ต้องยกพื้นสูง ตั้งอยู่บนเสาเหล็กที่ปักลงไปในชั้นดินน้ำแข็ง เพื่อไม่ให้ความร้อนจากในบ้านทำให้ดินละลาย เป็นเทคนิคที่ถูกปรับใช้มานานหลายสิบปี เพื่อให้เมืองอยู่รอดบนแผ่นน้ำแข็ง อาคารต่างๆ จึงดูเหมือนลอยอยู่เหนือพื้น และนี่คือเอกลักษณ์ที่ไม่มีเมืองไหนเหมือน
แม้สภาพอากาศจะโหดร้าย แต่ผู้คนที่นี่กลับมีวิถีชีวิตที่อบอุ่น และมีวัฒนธรรมของตัวเอง ชาวยาคุตมีภาษาท้องถิ่น มีดนตรีพื้นเมือง และเทศกาลฤดูร้อนที่ยิ่งใหญ่ชื่อว่าอีซียาก เป็นเทศกาลต้อนรับแสงแดดและฤดูที่อุ่นที่สุดของปี ผู้คนจะออกมาร้องเพลง เต้นรำ และฉลองเหมือนปลดล็อกจากความหนาวยาวนาน นี่คือช่วงเวลาที่เมืองทั้งเมืองจะมีสีสัน ก่อนจะกลับเข้าสู่ความเย็นสุดขั้วอีกครั้งในฤดูหนาว
แล้วโรงเรียนล่ะ เด็กๆ เรียนกันยังไงในอุณหภูมิติดลบเกินลบ 40 องศาเซลเซียส ที่ยาคุตสค์โรงเรียนจะเปิดตามปกติ แต่ถ้าอุณหภูมิลดลงไปถึงลบ 50 องศาเซลเซียส เด็กเล็กจึงจะหยุดเรียน ซึ่งหมายความว่าเด็กนักเรียนที่นี่ไปโรงเรียนท่ามกลางความหนาวที่คนทั่วไปอาจอยู่ได้เพียงไม่กี่นาที การแต่งตัวไปโรงเรียนก็เหมือนออกไปสำรวจขั้วโลก มีเสื้อโค้ทหนัก หมวกขนสัตว์ ผ้าพันคอ ถุงมือหลายชั้น และทุกคนต้องเดินให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ความหนาวกัดผิวหนัง แม้จะโหด แต่เด็กๆ ก็เติบโตขึ้นพร้อมความแข็งแกร่ง และคุ้นชินกับภูมิอากาศสุดขั้วนี้ตั้งแต่เล็ก
ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ยาคุตสค์มีฤดูร้อนด้วย และบางปีอุณหภูมิอาจแตะถึง 30 องศาเซลเซียส เมื่อหิมะละลาย เมืองทั้งเมืองจะเปลี่ยนหน้าตาไปอย่างสิ้นเชิง มีแดดส่องยาวนาน ผู้คนออกมาเดินเล่น นั่งคาเฟ่ และแม่น้ำลีน่าก็เต็มไปด้วยเรือและกิจกรรมต่างๆ นี่คือด้านที่หลายคนไม่เคยเห็น เพราะโลกมักจำยาคุตสค์ในแบบเมืองน้ำแข็งเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วที่นี่มีทั้งฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูใบไม้ผลิ เพียงแต่ช่วงฤดูหนาว ยาวนานและโหดที่สุด
แม้จะเป็นเมืองที่อากาศโหดที่สุด แต่ยาครุสกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว อุตสาหกรรมเพชรทำให้เมืองพัฒนา มีมหาวิทยาลัย มีพิพิธภัณฑ์เพอร์มาฟรอสต์ และเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาชมความสุดขั้วของเมืองนี้ อนาคตของยาครุสจึงไม่ได้มีแค่ความหนาว แต่ยังเต็มไปด้วยความหวัง ความพยายาม และวิถีชีวิตที่พิสูจน์ว่า มนุษย์สามารถอาศัยได้แม้ในสถานที่ที่โหดที่สุดบนโลกใบนี้